สวัสดีครับคนดูครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาสอนวิ่งไวใน Roblox map Brookhaven นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนนั้นหยิบมีไอ้โต๊ะเก้าอี้นี่แล้วก็ให้เพื่อนของคุณนั้นแต่งตัวแบบนี้นะครับ แล้วให้เพื่อนของคุณพิมพ์ว่าพิมพ์เป็นชื่อแขก666นะครับ ต่อไปให้ทุกคนนั้น เสกเด็กออกมานะครับ เนี่ยแล้วขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะครับ คุณต้องทำเพื่อนคุณให้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วคุณก็ลองเดิน เนี่ยลองเดินดูอย่างนี้นะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าเด็กมันเดินกระตุกกระตุกแสดงว่ามันได้นะครับ แต่อันนี้มันยังไม่ได้นะ ผมแค่ลองทำให้ดู เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ทำได้เลยนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ทำได้แล้วนะ เนี่ย ดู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 เอาเนี่ยโอ้โหวิ่งอย่างเร็วอะแล้วเครื่องกูอย่างแหลกอะโอ้โห เนี่ยครับทุกคนต้องแบบทำให้ตัวเด็กมันเดินกระตุกนะครับ มันถึงจะทำได้เนี่ย โอ้โห โอ้ย <laughs> เนี่ยครับ แล้วก็ระหว่างวิ่งก็ทำอย่างนี้ไปด้วยนะครับ แบบให้มัน ถ้าสมมุติว่าวิ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆมันจะหลุดนะ มันต้องถือเพื่อนไปด้วย เพื่อนเราห้ามกระโดดนะครับ ตอนนี้ก็จบเลย